จ่อย จ่อย บักจ่อย ว้าย แม่นโตเป็นอิหยังอยู่นั่งหน้าบิดหน้าเบี้ยว ตอนบักอื้อลนกวนเถอะเว้ยเสี่ยว หือมันโตเป็นอิหยัง
โอ้ยงวดเลย โหระบ่จะว่าวีเว้ย เกือบตายก็ยังว่าโอ้ย
มึงกินยาเบื่อสมอง เว้าสู่กูฟังดอกให้หยังเว้ยจ่อย หากูซอยเหลือมึงได้
คือมันเป็นจั่งซี้โตเสี่ยว คือเมื่อวานนี่ เราไปซื้อเนื้ออยู่บ้านหัวเรือ มาแกงใส่บักเขือ กินแล้วปัดเบีย นอนขาสั่นเทียเจียอยู่ไปจักว่าโอ้ยเสียวเด้อเว้ย เราก็มันจ่อยก็ยังว่า
ว้าย มึงบ่สร้างว่าเที่ยบักจ่อย กินเมียใส่บักเขือมันก็เบียซะบ่นี่ โอ้ กูก็ฮอกก็ได้ยินนี่แหล้ว แม่นโตไปหาหมอแล้วบ่จ่อยเดี๋ยวนี้ ฟ้าวไปหาหมอเด้ไปหายามากินไวไว
โอ้ย ข้อยก็ปรีมาเลยแล้วหาหมอน่ะ หมอเพิ่นบอกว่า รอรับยาที่ช่องสามนะคะ เพิ่นว่าจั่งซั้น
โอ้ย หมอบอกว่ารับยาอยู่ช่องสามบ่ติ เดี๋ยวมึงได้ยามาอยู่บ่แล้วมึงคือบ่กินเนาะ
สิได้ยามากินจั่งใด ข้อยไปท่ารับยาอยู่ช่องสาม ท่าอยู่จนเที่ยงจนฮอดค่ำบ่ได้ยาจักซอง หมอก็บ่เอายามาให้จักเที่ย ข้อยก็เลยหนีเมียพู้นนั่นตั่ว
ว้าย บ่แม่นโตฟังผิดบ่น้อ หมอบอกไปรับยาอยู่ช่องสาม โตไปรับช่องสี่มันก็บ่ได้ยาแหล้ว
สิฟังผิดจั่งใด หมอเพิ่นบอกว่า รอรับยาได้ที่ช่องสามนะคะ เพิ่นว่าจั่งซี้
แล้วมึงคือบ่ได้ยามากินคันซั้น
สิได้ยามากินจั่งใด เราล่ะไปนั่งท่ารับยาอยู่สถานีโทรทัศน์ช่องสามพู้นน่ะ หมอเว้ามาเพิ่นตั้งแต่เจ้าของก็ยังว่า
โอ้ย บักจ่อยน้อ บักจ่อย มึงก็คือบ่ถามหมอเบิ่งคักคักซะก่อนเป็นหยัง
โอ้ย ก็จักแหล้วเนาะ หมอเพิ่นว่าจั่งซั้นข้อยก็ฟ้าวไปรับยาอยู่ช่องสามพู้นแหล้วเว้ย
อืม บ่ได้ยามาก็บ่เป็นหยังดอกเสี่ยว ว่าแต่ว่าตอนนี้โตไคแหน่ละบ่เฮ้ย
เออ ตอนนี้เฮาก็ไคแหน่แล้วนะเสี่ยว เฮาสิบ่กินจักเทื่อบัดทีนี้แกงเนื่ยใส่บักเขือ กินลำเบิ่งก็สั่นเตี้ยเที่ย
เออ ดีแล้วนะบัดนี้ จื่อไว้เด้อบัดนี้ อย่าไปกินจักเทื่อ แกงเนื่ยใส่บักเขือน่ะมันสิเบื่อเข้าใจบ่ เออ ดีแล้วละ คันโตเซาโตหายดีแล้ว เฮาก็สิฟ้าวเมือได้บัดนี้ มันค่ำแล้ว
เออ ดีกันนะเสี่ยว ขอบใจหลายๆ เด้อที่มาเยี่ยมมายามถามข่าว เดินทางปลอดภัยเด้อเสี่ยว